สวัสดีค่ะ ไฟฟ้าดับค่ะ เขารื้อรื้อสายลงใต้ดินเนาะ สตอวันนั้นจ้ะที่ลูกซื้อมาให้ ได้เลิกได้ใช้แล้วค่ะ วันนี้แม่ติ๋วจะ ผัดสตอใส่กุ้งหรือสิผัดกุ้งใส่สตอยังบ่ฮู้จ้ะ แช่เย็นไว้นะคะ มาเด้อมาแกะสตอซอยแม่ติ๋วค่ะ
ได้สี่หน่วยบักติ๋ว
จ้ะ มาเด้อมาเด้อ เม็ดใหญ่ๆจ้ะเม็ดสวยๆ ลูกบอกกุ้งก็มี กุ้งไปซื้อมาและจ้ะผัดสตอใส่กุ้ง <laughs> ท่านผัดสตอใส่กุ้งยายติ๋วก็ต้องได้ไปซื้อกุ้งอีกครึ่งโล เออผัดกุ้งใส่สตอ ท่านจะผัดสตอใส่กุ้งก็คือผัดเลยจ้ะ เออ ไฟฟ้าบ้านแม่ติ๋วดับเด้อไฟไม่มาค่ะ บอกลูกอยู่บ่แม่นเฮาลืมจ่ายค่าไฟบ่จ้า นี่จ้ะมีแต่เม็ดสวยๆค่ะ ร้อนค่ะร้อน เน็ตก็บ่มีจ้า หลุดหมดเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่ติ๋วใส่ไวไฟเนาะ
เน่า เดี๋ยวมันมาเอา
อ่า มาเด้อมาเด้อ มาแกะสตอช่วยกัน เมนูโปรดแม่ติ๋วเลยนะคะ แต่ว่าแม่ติ๋วแม่ติ๋วผัดสตอแม่ติ๋วจั่งซี้เด้อแม่ติ๋วจะบ่มักผัดสตอสุกเด้อ แม่ติ๋วจะมักกินกรอบกรอบแล้วก็ บ่บ่ให้มันมีกลิ่นเหินหลายอะ แม่ติ๋วผัดผัดเสร็จแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วเออ ผัดกุ้งเสร็จแล้วแม่ติ๋วจะมักผัดผัดกุ้งแล้วก็เอาใส่หมูสับนำจักหน่อยเนาะ เออ แล้วก็ผัดเผ็ดเผ็ดพริกแกงใต้เผ็ดเผ็ดแล้วก็แม่ติ๋วก็เอาสตอลงอ่าปิดปิดเตาแก๊สเอาสตอลงคนๆเลยจ้ะ แม่ติ๋วชอบจั่งซั้นจ้ะ นี่กินกับส้มตำก็อร่อย น้ำพริกกะปิก็อร่อย
พริกแกงใต้ก็มีเด้อ
จ้า นะมีครบแล้ว
ถ้าแม่สิผัด เอ้าพอละมัดกดเปิดพัดลมกำลังสิจมอยู่ว่าพัดลมคือบ่ติด
<laughs> นี่ออกมาเฮ็ดคลิปเปิดปอกสตอไฟบ่มาจ้ะ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ไฟไม่มา อืมอ่ะ ร้านน้ำแข็งใสก็ตั้งบ่ได้เปิดได้จ้ะฝนเซาตก อ่า แล้วก็ ว่าสิตั้งน้ำแข็งใสไฟบ่มาจ้ะ ไฟ ไฟไม่มา ก็เลยบ่ต้องถ้าไฟถ้าถ้าไม่มีไฟฟ้าก็ไม่ได้ขายได้น้ำแข็งใส พักจักมือซะ ขอโทษลูกค้าที่จะมากินนะคะ พักละพักเลยนะคะ เป็นสตอข้าว เม็ดใหญ่ สวยงามมากเลย นี่ นี่ นี่ค่ะ เม็ดยางงามเลยค่ะ นึกถึงตอน ตอน เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้แต่ไตเนาะ อู้ยคัดเม็ดสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้เอามาแม่ติ๋วได้แจกให้ <laughs> ได้บ้านกินน้ำ ก็จะมันบักร้อยฟักนั่นแหละเพิ่นเอามา อ่า แม่ติ๋วก็เคยส่งไปให้แม่หวานกินง่ายด้วยเออเขาส่งมานี่แล้วก็ส่งต่อไปเออ แต่ก่อนทำทำบ้านแดงเนาะ อืม ช่วงช่วงไลฟ์สดที่ยังไม่อะไรไม่ผ่านนะ อืม ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ อืม เพื่อนๆก็นู่นนี่นั่นส่งไอ้ส่งนั้นให้เรากินมั่งเราก็ได้ส่งตอบแทนมั่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ พอทุกคนผ่านๆแล้วก็ หาคอนเทนต์ใครคอนเทนต์มายายติ๋วเอาแต่อยู่ในบ้านนี่แหละ อืมอยู่ในบ้านไปไหนไม่ได้เนาะ อืม แม่ติ๋วชอบมากเลยนะคะแต่มันก็แพงแพงไม่อยากจะบ่นว่าอยากกินอะไร เนี่ยพอบ่นปุ๊บว่าเอ้ยเห็นเห็นในนั่นเนาะสตอ อืม โอ้ยเขาขายเป็นฝักเป็นฝัก แต่ก็ไม่กล้าสั่งหรอกเข็ดแล้วค่ะเข็ดไอ้เรื่องปลาหมึกละ ตังมันก็ไม่มากไม่มายนะแต่ว่าเราเราเข็ดอืม โอ้ยมาโกหกเอากันได้ เอาปลาหมึกนะ <laughs> เศษปลาหมึกอืม มีแต่หนวดมีแต่ตาตัวปลาหมึกไม่มี ไปแล้ววะ
ไปแล้ว
มาเอาบักนาว
พรุ่งนี้เช้านวดแป้งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปส่งอีน้องผ้ามาเลยที่ข้างน้ำผสมแป้งไว้ค่ะ มากับตำตำตำเลยจะได้
สำรอได้สัน
จะเปลี่ยนกันออกมามื้อใดฝนน้ำก็สำรองนะ
บ่ อืม โอ้ช่วงนี้ฝนตกเนาะน้ำบ่ได้ขนแม่นบ่
บ่ถังหนึงก็อยู่ได้สองมื้อ
เออ
สองมื้อสามมื้อ
อืม หมออีหยังล่ะนะ
หม้อจิ้ม
เออ มีมีสองร้านนะ ร้านอาหารตามสั่ง ครัวแม่ติ๋วอันนั้นเป็นครัวน้องพาวค่ะ อันนี้เป็นครัวยาย อันนั้นครัวหลานนะคะ อยู่ทางเข้าพญาเป็นพญานาคใหญ่ ตรงไฟแดงนะคะ ถนนเส้นมาทางอุดรค่ะ จากอุดรเข้าหนองคาย แล้วก็มันจะเป็นสี่แยก แยกหนึ่งไปนครพนม แยกหนึ่งไปสะพานไทยลาว อีกแยกหนึ่งเข้ามาตัวเมืองหนองคาย แล้วก็อีกแยกหนึ่งก็ไปอุดรนะคะ แล้วก็สมมติมาจากอุดรก็เลยไฟแดงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปได้เลย จะเห็นตัวน้องพาว สีส้มๆยืนอยู่กลางปั๊มน้ำมันเก่าจ้ะ ใครหิวข้าวก็แวะมาได้นะคะ มีเมนูเยอะแยะให้เลือกนะคะ มีสุกี้ราดหน้าข้าวผัดอาหารตามสั่ง หอยทอดผัดไทยค่ะ ใครผ่านมาหนองคายก็แวะอุดหนุนได้นะคะ แต่ว่าจะขายตอนรอบรอบรอบกลางคืนค่ะ อันนั้น เนี่ยช่วงนี้ไปแล้วค่ะ เสียงรถมาเมื่อกี้นี้มาเอามะนาวแม่ติ๋วเก็บมะนาวหลังบ้าน พี่เขาเก็บมะนาวหลังบ้าน ให้มันเยอะ แบ่งกันไปไม่ต้องไปซื้อ อ่าเอาไปขาย โอ้ยยาวแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวแม่ติ๋วแกะเม็ดนี้แล้วแม่ติ๋วจะขอจบนะคะอ่าโอ้ยร้อนจ้ะ ไม่มีพัดลมก็เลยออกมาอยู่ตรงนี้ มันลมโกกเข้ามาตรงริมโขงจ้ะมาเด้อไผสิเข้ามา อุดหนุนร้านอาหารตามสั่งของอันนี้เปิดตั้งแต่บ้านแม่ติ๋วเปิดเปิดหกโมงครึ่งนะคะโมงหกโมงเช้า อยู่นี่ร้านครัวแม่ติ๋ว อยู่นู่นร้านน้องพาวเปิดหกโมงเย็นที่แม่ติ๋วพูดนั่นแหละ ถึงแล้วแต่จะบางทีก็แปดโมงเช้าค่ะ จะมีสองร้านนะคะ มาหนองคายจ้ะมาแวะทักทายสบายดีกันได้ค่ะ เอาแม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะ คลิปยาวแล้วค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะ บ๊ายบาย